สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเสาวลักษณ์ศรีนาพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการปั้นและคลึงดินน้ำมันให้เป็นเส้นตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อุปกรณ์มารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดินน้ำมันค่ะ แล้วก็แผ่นรองปั้นนะคะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะบิดดินน้ำมันก่อนนะคะ บิดดินน้ำมัน แล้วก็ปั้นค่ะ ปั้น แล้วก็คลึงนะคะ คลึงให้เป็นรูปเส้นตรงค่ะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งเส้นค่ะ ต่อไปเราก็จะบิดดินน้ำมันอีกนะคะ แล้วก็คลึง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 ให้เป็นรูปเส้นตรงค่ะ เป็นรูปเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะคลึงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เราจะพอใจว่าเราต้องการทั้งหมดกี่เส้นค่ะ เดี๋ยวคุณครูเติ้ลจะคลึงจนหมดก้อนนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปเส้นตรงนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ